พี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับ โอ้ยคนนั้นพ่อ
ค่ะ
กับแม่น้องชายอาจารย์เกื้อครับ ทำไปทำมาว่าเป็นหมอลำเบิดบ้านมาท่าน
อืม
เบิดเป็นตั้งแต่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ต้องพูดหนวดเล็กพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ท้องพูนนวลเล็ก หมอลำหมอลำโอละนอเขาเนี่ยครับหมอลำก่อนท่านนี่แหละ
ค่ะแม่น
เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เลย
อือ
ลูกชายก็เล่นดนตรีได้ทั้งสองคน อันนี้น้องชายจันเกื้อครับมือเบียด มือเบียดเล่นคู่กับต้าวเบิร์ด น้องไปเอาเบียดอยู่ตอนนี้ในห้อง
ค่ะ
โอ้
อือ
พาลูกชายมาเอาเบียดครับ มาจากขนของเรียนจบพอดี จบนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ โรงเรียนอาจารย์ออด อาจารย์ออดสอนอยู่หัน
โดมใหญ่ ลมเลยที่ผลิต
น้องชายก็เรียนอยู่หันครับ
บ่น้องชายนี่เรียนอยู่บ้านพุ่นล่ะ
เรียนอยู่บ้าน
เรียนอยู่บ้าน
เรียนอยู่กุดูครับ
โอ้ ขึ้น อายุจักปีแล้วน้องชาย
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดโอ้ยบ่ได้แสดงว่าท่านจบมัธยมอยู่
แม่น
อยู่มหา
อยู่มห้าโอ้ยมาหุ่นใหญ่แท้มห้าแล้ว
อือฮึ
อ๋อ พาลูกชายมาเอาของครับ ก็สิเมื่ออยู่บ้านเมื่อใดบ้างกับเป่าแค้นน้ำพอ
แม่น
ออกงานน้ำพอ ว่าว่าแม่นอยู่แถวขันอยู่แถวนี้ผมสิพ่อ โทรหาเขาเจ้าพ่อไปลงร้านได้อยู่
อืม
ลงเรียนร้านประจำจังซี่
อืม
คันแม่นบ่มีเวียกครับ
อ่าบ่เราสิบ่มี
คันแม่นอยู่บ้านบ่มีแนวเฮ็ดเด้ คันสิเมื่อเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่จังซี่ก็ก็จังอันนั้น
อืม กะไปพักสักวันก็ได้ดอกเนาะ
ไปพักครับ
จังน้อยก็
แต่ว่าพักจักวันก็ดีเพราะว่า
ค่อยมาก่อนเพิ่นสิเปิดวงจังค่อยมาซ้อมมาหยังนำหมู่แล้วก็ค่อยไปนำเพิ่น
ครับ ไปเดือนซ้อมต้องพักต้องรักษาเจ้าของ ฟิตร่างกายไว้เพราะว่าเดือนหน้านี่งานหลายครับ
เพราะว่า
ไอ้ฤดูกาลหน้าเนี่ย
ไปอยู่บ้านก็อีกดีอย่างหนึ่งคือสิได้ไปเป่าแคนให้พ่อกับแม่ลำแหน่
โอ้ยเป่าแคนก็เปลี่ยน
คือหมายความว่าซ้อม
พ้นน่ะ
ซ้อมให้พ่อกับแม่แล้วก็หัดให้น้องนำสินะ
หัดให้น้องนำ เนี่ยเพิ่นเรียนนาฏศิลป์เนาะเป่าแคนดีดพิณ อิหยังล่ะ
กับก็พอเฮ็ดได้
โอ้ ฤดูกาลหน้างานแห่งหลายบัดนี้ งานเกียบสามร้อยงานเพื่อสิฮอดเปิดฤดูกาลกันน่ะสิสามร้อยแล้วครับ
ป๊าด <laughs> ก็
เอาก็ดีใจอยู่ดอกแต่ได้มาอยู่หม่องอยู่ดีมามีอ้ายพ่ออ้ายพ่อชายดีก็
ครับ
นี่ครูบาอาจารย์เบิ่ง
ครับ
ก็
แยง
<laughs> ก็ดีใจอยู่มาเบิ่งหม่องแล้วก็ดีใจอยู่
ใครดอกมีอยู่อยู่นี่ก็อยู่นี่ก็มีผู้มีผู้เฒ่ามีผู้เขาเจ้าอยู่มาดนๆจังซี่
ครับ
มาอยู่นี่เขาเจ้าก็สอน สอนการเล่นดนตรีสอนโน้ตสอนหยัง
อืม
สอนตืมแกก็เป็นอยู่แล้วล่ะมาฮอดแกก็เล่นเลยเก่งอยู่
ครับ
ผมก็ปล่อยแต่มือแรกเลย
เออปล่อยเลยติ
มือแรกผมปล่อยเลยผมเบิ่งผมเบิ่งแล้วก็คือเล่นได้เลย น้องถือว่าเก่งเติบอยู่
ครับ ก็บ่คิดว่าแกสิเล่นดนตรีแนวนี้ดอกเพราะว่าส่วนมากก็คือเป่าแคนเป็นหลักนะ
เก่ง ครับ
ก็บ่ฮู้ว่าแกสิ มักมาจังซี่ก็มาจังซี่ก็ได้ก็ดีแล้วมาพ่อ
โอ้ ครับ
อ้ายพ่อชายครูบาอาจารย์ก็
ครับ
ดีใจน้องลูกอยู่มีงานทำ
แม่นอยู่ครับ
บอกเอาแล้วอาจารย์ได้มีหยังก็ได้มัน
ครับ คือว่าบอกก็บอก บอกได้หน่อยนึงเพราะว่าแกก็ฮู้หลายอยู่
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาพอฮู้มัน ส่วนมากผมจะบอกเรื่องการใช้ชีวิต
อืม
มากกว่าการทำงานไหม
เออ
การทำงานคือมันว่าพื้นเรื่องฝีมือมันมันมันหัดได้นี่มันหัดได้
อืม
แต่ว่าการใช้ชีวิตมันมันมันต้อง
นิสัยอยู่กับหมู่
แม่นครับการอยู่ร่วมกัน การใช้ชีวิตแต่ว่าแกบ่ได้บอกยากหรอกว่าแก
เอาไปฮับให้แม่ไปฮับให้ไปฮับให้
แก มาหอดแกหุ่นจากความแต่แรกอยู่แล้วนะเอาง่ายๆแกมาแก มือใหม่อ่อน มือใหม่อ่อนบอกไง บอกก็คือได้เลยจังซี่
อันนี้เพิ่นสิเริ่มมื้อแลงบ่ครับเนี่ย
อันนี้คือสิออดิชั่นจังหน่อยนะครับอันนี้ออดิชั่นนักร้องนะฮะ
ที่เพิ่นสิ
นักร้องมาเอ่อมาสมัครเป็นหมอลำเอาง่ายๆกลับมามาเอาง่ายๆซ้ำซ้ำมาคัดเลือกเอาอะ
อืม มาฟังเสียง
คนในนี่สิได้เพราะสี่หาคนนี่บ่นี่
อ๋อ
ครับจักเพิ่นจะเอาหลายส่ำใด
อืม
อ๋อ
จักเพิ่นจะเอาจักคนไหมครับ แต่ส่วนมากก็มีแต่อายุผมว่าน่าจะบ่เกินยี่สิบสามยี่สิบสี่หรอก แต่ว่าถ้าที่เห็นมานี่มีแต่สิบหกสิบเจ็ด
<laughs>
ย่างไปสัมภาษณ์บางอย่างนี่ มีแต่สิบหกสิบเจ็ด
จะจะเอาเอาจักคนนี่นอนี่
บ่แน่ใจครับว่าเพิ่นจะน่าจะบ่หลายดอกเขามาเสริม
คือแล้วแต่ความสามารถท่านท่านมากลุ่มนี้ความสามารถหลายก็คือก็อาจสิอาจจะเอาหลายคนจังซี้
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
อืม
แต่แต่แล้วแต่สิถือใจเพิ่น
แล้วแล้วแต่บอสเพิ่นเพิ่นสิเอา
อืม
ก็สิเป็นบอสแล้วก็ครูต่างๆมา
อ๋อ
เพิ่นก็จะเอาตามตามสิ่งที่มันขาดนักร้องนักร้องแนวนี้ขาดจังซี่ ก็สิมีหลายหลายอย่างครับ
อืมก็
หลายประเภท
ก็คือแต่ละคู่ก็ต้องมาเบิ่งก็ให้เป็นการให้คะแนนไปนำอ๋อ
แม่นครับให้คะแนนใส่กัน ว่าควรสิเลือกเอาไผแหน่จังซี่
อืม
มักผู้เดียวก็บ่ได้ต้องมักนำกันเบิดจังซี่
โอ้ หม่องซ้อมก็ดีเนาะฝนตกก็เซยเลย
อันนี้เพิ่นตั้งตั้งไว้จริงๆบ่ได้ตั้งครับ จริงๆคันแม่นแล้วแล้วก็คือเก็บเก็บใส่รถใส่หยังไว้เลย
บ่อ๋อ
แต่ว่าอันนี้มาตั้งไว้เพื่อเพิ่นเพิ่นสิมาเฮ็ดฉากไหมครับ
อ๋ออ๋อ อืมอืมเห็นมันออกเหล็กออกหยังอยู่หั่น
ครับเพิ่นก็สิมาเสริมเหล็กเสริมหยังแล้วก็เอาไว้ตั้งไว้จังซี่ล่ะเพื่อเราอยากซ้อมเราก็ขึ้นซ้อมเลย
อันนี้คือไปคือไปที่จริงเขาเลยล่ะแม่นบ่นี่
ครับเพราะว่า เวทีมันมาตรฐานอยู่แล้ว แม่นครับ อันนี้คือเวทีจริงเลย ขึ้นกับเวทีนี่ล่ะ แต่ว่าปีนวังเปิดฤดูกาลบางอย่างนี่ผมขึ้นไปผมขาสั่นไหม
เป็นไดถูก
บ่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ช่วงโควิดเนาะ
<laughs>
บ่ได้ขึ้นเวทีใหญ่เทื่อมีมีแต่ไลฟ์สดอยู่ข้างใต้ช่วงนั้น
อืม
ช่วงไลฟ์สดดูๆนี่มีแต่เล่นอยู่ข้างใต้ ขึ้นไปห้วยๆบ่กล้าเขาลงผมไหมขึ้นไปแล้วบ่กล้าลงไหมมันสูงโพด
<laughs>
เฮาแนมมึงคือจังมันต่ำอยู่นี่แต่ว่าพอจะขึ้นไปในสูงบักคักเลยนี่ สั้นสุดท้ายบ่ได้ครับนักดนตรีมัน สั้นเทิงสุดพุ่น
โอ้สูงแล้วเนาะ
ครับ
วิ่นไปแล้วผู้ย่านความสูงผมคือกันบ่สู้กันสูงกว่านั้น ตาลาย
คือ ไปสมัครเป็นนักร้องหมอลำนะเพิ่น สมัคร
คือว่าล่ะครับ
เฮ้ย เอา สมัครเป็นหมอลำนะเพิ่นเนาะ เขาเจ้ามาสมัครหลายอยู่ดิ
อืม มีแต่วัยรุ่นหลายเลยเนาะ
มีแต่วัยรุ่นครับ
นะคะมีแต่วัยรุ่น
มีแต่วัยรุ่น
แล้วพ่วงไฟแรงๆ ผู้ที่เดิน
พ่อแม่เพิ่นพามาพุ่นเนาะเต้นพ่อแม่ก็เตรียมเต้นอยู่พุ่นลุงป้าน้าอาพามา
โอ้ครับ
คนละคนมาเบิดบ้านพาลูกหลานมา
<laughs> มาเชียร์เนาะ
ครับมาเชียร์ อยากให้ได้
อืมแม่นเนาะ
มาอยู่นี่ก็สบายนะครับ งานก็มีให้เฮ็ด
เอาบ่ร้องเทศๆเบิ่งน้ำเพิ่นเลยบ่
เออ
ถ้าได้เป็นนักร้อง
เออวันนี้ดิ เห็นว่าเพิ่นได้มาไร
<laughs>
โอ
เออ้
ย
มาไล่เป็นล้านเตี้ย
เออเห็นบ่
เงินล้านหาขึ้นเดียวนึงเตี้ย
โอ้ย
หาใช้ได้ไหม
แต่สะอ่อนนำเพิ่นให้เนาะ
เป็นบ่
ลูกหลาน
หาใช้ได้เงินคืนหนึ่งยังยังกี่ยังกี่ขี่ก็ มีค่าอยู่ค่ากินเราไปมือหนึ่งนะ
อืม
ยังบ่ได้พระเอกนางเอกหมอลำ หาไงหาง่ายเงิน ก็จะหาเป็น พอดีไปไปกับไอ้พาน้องไปสมัคร เห็นนักร้อง
มันลองโจเจ้าเพลงมาบุครับ
เอา จบไหม นี่ก็
ลองเพลง
อาจารย์นะครับเนี่ยผมลืมบอกนี่นี่ผู้สอนล้ำเนี่ย
ครับ
นี่ผู้สอนล้ำของแท้เลยครับนี่ผู้เฮ็ด
อ่าฮะ
ผู้เฮ็ดผู้เขียนบท
อ๋อ
หมอลำเนี่ย
ครับ
อาจารย์สุขุม
กำลัง ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งอาณาจักรของซุมเฮา
เบอร์ ตอนนะ
เมื่อกี้กล้องกลับหัว <laughs> เป็นคอมเมนต์ว่าอาจารย์กล้องกลับหัวละเอียดใหม่นะครับ
<laughs>
สีกุมารน้อย
มาแต่หนองบัวลำพูพี่น้อง
แต่ว่า กะสิบ่ได้อยู่น้ำโดนดอกอาจารย์เพราะว่า
ครับ
แรงแล้วครับนั่ง
ย่านเป็นฟ้าเป็นฝนทั้งหน้า
ครับ
เก้อผ้าหลงทางแล่นไกลทางเดียวไปพูนจนยังแต่สิเข้าขอนแก่นจ้ะ
โอ้
เป็นตัวเจ้านะครับเป็นพระเอกง่ายเป็นพ่อของสีกุมารคิดว่านะ เอารุ่นกันพี่น้อง
เอา พี่น้องคลิปนี้เขาจะไว้เท่านี้ ผมก็จะได้เข้าขอนแก่นผมก็ได้
โอ้
ว่าจะไปทำธุระขอนแก่น
ร้านขายน้ำ
กลับบ้านจักเทื่อไป
บ่ได้เมื่อเลยครับ
โอ้
ขนาดอยู่ใกล้ยังบ่ได้เมื่อเลยขนาดมีรถกับบ่ได้เมื่อแต่กี้จมมาเจ้าของบ่มีรถ
เนาะ เออ
อยู่ไสขอนแก่น
บ่ได้เมื่อ เฮือนยาอยู่พนมไพรนะครับ
โอ้อยู่พนมไพร
ครับแต่ว่าเฮือนเจ้าของอยู่พุ่นสกลพุ่นละอากาศอำนวยพุ่นละ
โอ้
ครับ
อ้าวพนมไพรนี่มันนั่นทาง อิหยังก่อน สารคามเฮ้ยมันนั่นร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ พุ่นละจังหวัดสุดท้ายแล้วพนมไพรแล้วก็ อีหยังล่ะ จังหวัดยโสไหม
พนมไพรเหรอแม่นหยังอ๋อเคยไปเทื่อนึงอยู่ เคยพากับพ่อไปล่ำเทื่อนึงอยู่
ไอ้ มหาชนะชัย พนมไพรแล้วก็มหาชัยครับมหาชนะชัย แล้วก็จังสิไปพุ่นละโซนศรีสะเกษพุ่นละลงไปอุบลพุ่นละ
อืม ฝนจะตกค่ำ
เอา พี่น้องคลิปนี้ไว้จะมีพอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับ